ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับดิฉันอาจารย์คณิตสัมพันธนาการคนสวยวันนี้เราจะมาติว A-Level สำหรับพี่ม .หก กัน บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดได้เทคนิคกลับไปแน่นอนค่ะอย่ามาตั้งใจด้วยกันนะ และข้อสุดท้ายค่ะ ถามการ infer โอ้โห infer คือการสรุปค่ะเด็กๆค่ะ การ infer หรือการสรุปคืออะไร การสรุปความจะต้องเกิดจากเนื้อเรื่องใน แปด ย่อหน้าที่เราอ่านไปเท่านั้น ห้ามคิดเองนะคะ เรามาดูกันว่าข้อไหนสรุปแล้วเข้าเขากับเนื้อเรื่องที่สุด เอ๊เขาบอก the number of deaths caused by heart disease is likely decrease soon จำนวนของผู้ตายจากโรคหัวใจจะลดลง เราพูดไหม เรามีมีคนตายจากโรคหัวใจยัง ยังไม่เจอถูกไหมอ่ะ เว้นไว้ ข้อ สอง เขาบอก diet derived from non-animal sources of protein have certain health benefit เขาบอกอาหารโปรตีนที่มาจากแหล่งที่ไม่ใช่สัตว์อะในที่นี้คืออะไร เออ plant based ถูกต้องไหมมี health benefit bene เจอที่ไหนคำนั้นจะต้องเป็นบวกค่ะ เป็นข้อดี เออ เขาบอกว่าอาหารจาก plant based เป็นสิ่งที่ดี อุ๊ย สรุปได้ไหมนะตรงกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า ไปต่อข้อ สาม เลย เขาบอกว่า quinoa edamame and chickpeas are the newest type of plant-based protein quinoa edamame คือถั่ว ถั่วญี่ปุ่นอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ย ถั่วและ <laughs> แล้วก็ chickpea ถั่วลูกไก่เนี่ยนะคะ เป็นโปรตีน plant-based แบบใหม่เลย เราเจอยังคำเนี่ย ไปดูซิ อุ๊ย คุณคุณว่าอยู่ย่อหน้า สี่ค่ะ เนี่ยเขาบอกควีนัว ถั่ว ถั่วแระ แล้วก็ chickpea เป็นตัวอย่างที่คนใช้ แปลว่าถ้ามันเป็นตัวอย่าง แปลว่ามันเป็นของใหม่หรือของเก่า เออ มันเป็นตัวอย่างแปลว่ามันมีอยู่แล้ว ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นข้อ สาม ตัด ข้อ สี่ ผู้ป่วยที่เป็น heart disease ควรจะต้องลดการกินโปรตีน plant-based เฮ้ย ได้หรอ จากเรื่องแล้วอยากให้กิน plant-based หรือไม่อยาก อยากดิ เพราะฉะนั้นข้อ สี่ ตัดค่ะ เฉลยได้เลย อุ้ยง่ายมากข้อนี้ ตอบอะไรดีคะ ตอบ very good ตอบข้อ สอง ค่ะ อู้ปรบมือตัวเองหน่อยนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่อยู่ reading จนถึงจบข้อนี้ ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้เทคนิคที่สอนไปวันนี้ ได้นำกลับไปใช้จริง และไปใช้ในข้อสอบทั้ง ที แกต หรือ A-Level ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะทุกคน